วันนี้สหรัฐอเมริกายอมรับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเอกสารที่หลุดออกมานั้น ซี ดี ซี นะครับหรือศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาก็ออกมายอมรับว่าเป็นเอกสารจริง นะครับเอกสารนี้ที่หลุดออกมาคงสะท้อนให้เห็นว่า สงครามไวรัสที่เคยไม่เขาไม่เคยยอมรับตอนนี้ยอมรับแล้วนะครับว่ามันเป็นสงครามไวรัสที่ผ่านมาผมพูดเรื่องนี้มามากกว่าหนึ่งปี บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เขาเรียกว่าสงครามไวรัสการออกมายอมรับนะครับของสหรัฐอเมริกาว่าเป็นสงครามไวรัสนะครับแล้วก็เป็น ผลการวิจัยที่ออกมาแล้วพบว่านะครับสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนั้นมีความรุนแรงซึ่งเริ่มต้นแพร่ระบาดในอินเดียต่อมาตอนแรกก็ใช้ชื่อว่าสายพันธุ์อินเดียต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นสายพันธุ์เดลต้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ทั้งสถานการณ์ความรุนแรงตะวันออกกลางรวมทั้งสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวในฝั่งยุโรปเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เริ่มต้นที่อังกฤษนะครับก็มีการเชิญชวนผู้หญิงที่มีการตั้งครรภ์เข้าทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เสี่ยงป่วยหนักจากสายพันธุ์เดลต้า หน่วยงานสาธารณสุขของอังกฤษนะครับเรียกร้องให้หญิงตั้งครรภ์เข้ารับทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้มากกว่านี้หลังจากผลการวิจัยแห่งชาติพบว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าดูเหมือนจะทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงมีอาการ รุนแรงนะครับกว่าคนปกติ หัวหน้าที่ปรึกษาผดุงครรภ์แห่งอังกฤษนะครับเขียนจดหมายถึงแพทย์ชเวชนะครับปฏิบัติทั่วไปและพยาบาลผดุงครรภ์เรียกร้องให้พวกเขารณรงค์การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับหญิงมีครรภ์เนื่องจากข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่าหญิงตั้งครรภ์ในโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้น นะครับในขณะที่อังกฤษตอนนี้ยังคงเปิด ประเทศนะครับที่สำคัญก็คือว่าให้ใช้ชีวิตตามปกติเลิกการสวมหน้ากากนะครับแล้วก็ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์และมาตรการเคอร์ฟิว นะครับแล้วก็ยกเลิกการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วย ในขณะที่สายตาสายพันธุ์เดลต้าน่าจับตามอง นะครับจีนกำลังศึกษาฉีดวัคซีนสามเข็มให้กับคนอ่อนแอ จีนกำลังทำการศึกษาว่ามีความจำเป็นหรือไม่ ที่ต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กระตุ้นให้กลุ่มคนอ่อนแอทั้งหลายเช่นคนสูงวัยกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวหรือกลุ่มคนที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงสูงท่ามกลางการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์เดลต้า ขณะที่ ประเทศแห่งนี้พบผู้ติดเชื้อในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นอย่างน่ากังวล นะครับในขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คือแค้นจะได้เงินไม่ครบคนขับ คนงานขับรถตักดินองค์กรทำลายทำลายอาคารสร้างใหม่พังยับเยิน ข้อพิพาทเกี่ยวกับค่าจ้างในเมืองทางตะวันตกของเยอรมนีนะครับลามบานปลายเป็นเหตุอาละวาดคุ้มคลั่งนะครับแบบไม่เคยเห็นบ่อยนัก นะครับคนงานรายหนึ่งระเบิดอารมณ์ใช้รถตักดินทุบอาคารที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ นะครับซึ่งเขาเป็นคนสร้าง พังเสียหายอย่างยับเยิน อาคารอพาร์ตเมนต์นะครับแนวราบที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆในเมืองบลัมเบิร์กของเยอรมนีอยู่ในสภาพหน้าต่างพังและระเบียงถูกฉีกเป็นชิ้นๆและพบ เห็นเศษคอนกรีตกระจัดกระจายไปทั่วจากเดิมที่พร้อมจะเปิดให้บริการอยู่แล้วบัดนี้บรรดาผู้อาศัยที่เตรียมเข้าพักในอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวจำเป็นจะต้องรอไปอีกหลายเดือน จนกว่าจะมีการซ่อมแล้วเสร็จนะครับสำหรับผู้ก่อเหตุนั้นคือ นายมาจิจา พีวัย สี่สิบเจ็ด ปีได้รับฉายาจากสื่อมวลชนนะครับเยอรมนีว่าเป็นแลมโบ้รถตัก อย่างไรก็ตามเขามีสิทธิ์ติดคุกได้ถึง ห้า ปีหลังตำรวจเยอรมนีเปิดการสืบสวนคดี อาญาตามข้อกล่าวหาทำลายทรัพย์สินเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจากความขัดแย้งกลัวไม่ได้เงินก็เลยฉุน ในขณะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตดิจิทัลไร้มนุษย์นะครับ ในชนบทสวีเดนเปิดมา สาม ปีขายดีคึกคักขยายตัวแล้วนะครับกว่า สามสิบ ประเทศ นักธุรกิจนะครับผู้เห็นโอกาสทางการตลาดของซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในชุมชนเขาเป็นหนึ่งผู้ตั้งนะครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เก็ตฟิลนะครับและรับผิดชอบในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหรือ ซี อี โอ โดยออกแบบให้ ลิฟต์มีรูปโฉมนะครับ งดงามอบอุ่นและใช้เทคโนโลยีลดการกระตุ้นการดำเนินงานได้สองหมวดใหญ่คือการจ้าง คนงานนะครับค่าเจ้าพื้นที่ตั้งร้านพร้อมเทคโนโลยีช่วยบริหารสต็อกสินค้านะครับโบกมืออำลาผู้บริโภคกันไปละ ร้านแล้วร้านเล่าสำหรับ กิจการขายของชำในพื้นที่ชนบทต่างๆของสวีเดนเพราะไม่สามารถแก้ปัญหารายได้ต่ำหรือกระทั่งรายได้ขาดทุนสูงในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา จำนวนร้านตั้งแต่ซูเปอร์มาร์เก็ต store นะครับไปจนถึงร้านสะดวกซื้อเล็กๆจิ๋วๆหดตัวลง จากที่เคยมีจำนวนกิจกรรมรวม เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ร้านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็ทยอยหายหน้าไป พอมาถึงปี สองพันยี่สิบ ตัวเลขลดลงมาเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ร้านนะครับก็เป็นการพัฒนาในช่วงโควิด สิบเก้า ที่กำลัง เกิดการแพร่ระบาดนะครับ ในขณะที่เร็วทะลุนรก ตำรวจทำการจับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอึ้งขับรถด้วยความเร็ว สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ้างว่ารีบไปเข้าห้องน้ำ <coughs> หญิงคนหนึ่งถูกยึดรถนะครับหลังจาก ถูกตำรวจจับได้ว่าซิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนสาย เอ็ม วัน ในอังกฤษจากการเปิดเผยของตำรวจฮะดาร์บิเชียนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา คนขับรถ Mercedes-Benz G-Wagon ถูกเรียกให้จอดบริเวณทางแยกแห่งหนึ่งนะครับหลังถูกกล้องบันทึกได้ว่าซิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมงหรือราว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เธออ้างกับตำรวจว่าเธอขับเร็วเพราะอั้นไม่ไหวต้องเข้าห้องน้ำอย่างแรงอย่างไรก็ตามตำรวจตั้งข้อสังเกตว่าเธอขับรถด้วยความเร็ว แล่นผ่านสถานีบริการ แห่งหนึ่งมาโดยไม่มีการแวะจอด นะครับถ้อยแถลงตำรวจตำรวจระบุว่าได้ทำการยึดรถคันดังกล่าวไม่ได้เผยว่าผู้หญิงรายนี้ถูกลงโทษใดๆหรือไม่อย่างไร นะครับซึ่งมีการผู้ครอบครองใบอนุญาตดังชั่วคราวไม่มีผู้ดูแลมาด้วยรายนี้อ้างว่าเธอขับรถเร็วเพราะว่าเข้าห้องน้ำตกลงก็ทำการยึดรถไว้ นะครับในเรื่องของตะวันออกกลางนะครับกองทัพปะทะกับกลุ่มตาลิบันของอัฟกานิสถานนะครับก็ปรากฏว่าที่บริเวณเมืองเฮรัตทหารระดับสูงโดนประหารหลังถูกจับเป็นเฉลยศึกนะครับ กองกำลังอัฟกานิสถานและกลุ่มตาลิบันปะทะกันบริเวณชานเมืองเฮรัตอีกรอบหนึ่งในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมาหนึ่งวันหลังจากที่ตำรวจคุ้มกัน นายหนึ่งเสียชีวิตระหว่างที่ สำนักงานสหประชาชาติในเมืองทางตะวันตกของอัฟกานิสถาน ถูกลอบสังหารถูกลอบก่อเหตุนะฮะโดยกลุ่มตาลิบันขณะเดียวกันมีเจ้าที่ ทหารระดับสูงคนหนึ่งถูกกลุ่มนักรบนะครับประหารชีวิต หลังโดนจับตัวในเมืองเดียวกันความรุนแรงกระพือขึ้นทั่วประเทศ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเมื่อนักรบบุกโจมตีอย่างกว้างขวางในขณะที่กองกำลังต่างชาตินำโดยสหรัฐอเมริกาเริ่มถอนทหาร นะครับแล้วก็ถอนกำลังเป็นชุดแรกแล้วก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนาโต้ซึ่งตอนนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วกลุ่มตาลิบันยึดพื้นที่ต่างๆนะครับทั่วทั้งอัฟกานิสถานในนั้นก็รวมถึงเฮรัตดินแดนที่นักรบกลุ่มนี้สามารถเข้าควบคุมตัดผ่านแดนสองแห่ง ที่อยู่ติดกับอิหร่านและก็เติร์กเมกิสถานเช่นกัน นะครับนี่คือสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้เป็นเรื่องเอกสารหลุด นะครับสหรัฐยอมรับสงครามโควิดเปลี่ยนไป นะครับพบการฉีดวัคซีนครบแล้วแต่ติดเชื้ออาการหนักเสียชีวิตกว่า หกจุดห้า พันราย สงครามการต่อสู้นะครับโควิด สิบเก้า เปลี่ยนไปสืบเนื่องมาจากสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดได้ง่ายจากคำกล่าวของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี นะครับส่งสารอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการบังคับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขฉีดวัคซีนและกลับมาสวมหน้ากากโดยทั่วไป ท่ามกลางข้อมูลที่พบว่าการฉีด เคสวัคซีนครบแล้วแต่ยังติดเชื้อจำนวนมากในนั้นยังติดเชื้ออาการหนักและเสียชีวิตแล้วจำนวน หกพันห้าร้อย ราย นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างอิง นะครับเอกสาร ในภายในของ ซี ดี ซี ระบุว่าตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าซึ่งพบครั้งแรกในอินเดียตอนนี้เป็นตัวกลายพันธุ์หลักทั่วโลก สามารถติดต่อได้ง่ายพอๆกับโรคอีสุกอีใส สามารถแพร่กระจายได้เร็วและง่ายกว่าไข้หวัดมันสามารถแพร่กระจายเชื้อได้แม้กระทั่งจากคนที่ฉีดแล้วและอาจเป็นต้นตอของอาการป่วยหนักกว่าสายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้ เอกสารที่มีการระบุว่าการปรับปรุงการสื่อสารเกี่ยวกับเคสฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบแล้วแต่ยังติดเชื้อนะครับประสิทธิภาพวัคซีน นะครับระบุว่าตัวกลายพันธุ์ตัวนี้จำเป็นต้องใช้แนวทางใหม่เพื่อช่วยให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายในนั้นก็รวมถึง การส่งเอกสารอย่างส่งสารอย่างชัดเจนว่าบุคคลที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมีโอกาสป่วยหนักหรือเสียชีวิตมากกว่าคนฉีดแล้วประมาณสิบเท่า นะครับยอมรับว่าสงครามเปลี่ยนไปแล้วเอกสารระบุเช่นนั้นเลยนะครับ ปรับปรุงการสื่อสารเกี่ยวกับความเสี่ยงรายบุคคลในหมู่คนนะครับที่ฉีดวัคซีนแล้วในคำแนะนำด้านมาตรการป้องกันไว้ก่อนนานานั้นรวมถึงการบังคับฉีดวัคซีนสำหรับผู้ประกอบอาชีพด้านสาธารณสุข เพื่อปกป้องกลุ่มคนอ่อนแอและหวนกลับมาสวมหน้ากาก โดยทั่วไป ซี ดี ซี ยอมรับว่าเอกสารฉบับนี้เป็นของจริงหลังจากที่ หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นำเสนอรายงานข่าวนี้เป็นแห่งแรกแม้คนฉีดวัคซีนแล้วเป็นไม่เป็นไปตามนะครับเป็นไปได้น้อยที่จะติดนะครับแต่ครั้งนี้เขาติด ติดเชื้อตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าในขณะที่เวลานี้พวกเขาก็เหมือนคนที่ยังไม่ได้มีการฉีดนะครับสำหรับคนฉีดไปแล้ว ที่สามารถติดเชื้อสู่คนอื่นได้เช่นกันต่างจากตัวกลายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้ ซี ดี ซี รายงานว่าจนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมมีผู้ ฉีดครบแล้วแต่ยังติดเชื้อนะครับหรืออาการ หนักหรือเสียชีวิต หกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ในขณะที่ ซี ดี ซี หยุดรายงานเคสฉีดแล้วครบแล้วยังติดอาการเล็กน้อยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแต่ในรายงานล่าสุดของพวกเขาก็ประมาณการว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อนะครับแบบแสดงอาการ สามหมื่นห้าพัน รายต่อสัปดาห์ในสหรัฐอเมริกา แพทย์ใหญ่แอนโทนี เปาซีของสหรัฐอเมริกานะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อนะครับติดเชื้อระดับสูงของสหรัฐอเมริกาเผยกับรอยเตอร์ว่าคาดว่าการฉีดวัคซีนซึ่งเวลานี้เพิ่งอยู่ในขั้นได้รับอนุญาต ให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจะเริ่มได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการผู้ควบคุมระเบียบโดยสมบูรณ์ในเดือนสิงหาคมซึ่งมันน่าจะโน้มน้าวให้ประชาชนเข้าฉีดวัคซีนได้มากขึ้น ในเวลานี้นะครับประชากรในสหรัฐอเมริกาวัยหนึ่งในสามฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วแต่พื้นที่ต่างๆที่มีอัตราการฉีดวัคซีนขั้นต่ำพบผู้ติดเชื้อเคสใหม่ นะครับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและเจ้าที่เกรงว่าอีกไม่นานนะครับจำนวนผู้เข้าร่วมการรักษาตัวในโรงพยาบาลและเสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัว ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นสองเหตุการณ์ที่สำคัญเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องของสายพันธุ์เดลต้ากำลังอาการหนักนะครับและกำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะครับถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไปแล้วก็สามารถติดโควิดได้คนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็มีอาการที่จะป่วยมากขึ้นถึงสิบเท่าตัวจากเอกสารนี้คงบ่งชี้ชัดเจนว่าสายพันธุ์เดลต้านั้นรุนแรงกว่าสายพันธุ์ทั่วไป นะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องของตะวันออกกลางนะครับกลุ่มตาลิบันเข้าทำการยึดพื้นที่ในอัฟกานิสถานสถานการณ์รุนแรงขึ้นนะ รัสเซียยังคงให้การสนับสนุนในกลุ่มตาลิบัน ในขณะที่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้ขนกองกำลังของสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานนะครับกองกำลัง ยู เอ็น ซึ่งอ้างว่าเป็นกองกำลังสันติภาพตอนนี้ก็กำลังถอนตัวแล้วก็ถูกโจมตีอย่างเป็นทางการ ในเชิงงานสังเคราะห์ทั้งสองกรณีนะครับโดยเฉพาะในตะวันออกกลางก่อนนะครับคงเห็นได้ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาเข้าไป แทรกแซงกิจการภายในในอัฟกานิสถานสุดท้ายกลุ่มตาลิบันก็ลุกฮือขึ้นมาสงครามครั้งนี้กลายเป็นเริ่มก่อตัวมาจากการปลูกฝังทางความคิดการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ เริ่มต้นก็เกิดการก่อการร้ายนะครับกลายเป็นสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นและยาวนานหลายสิบปีนะครับต่างชาติอย่างสหรัฐอเมริกาและก็กลุ่มนาโต้ที่อ้างกลุ่ม ยู เอ็น เข้าไปแทรกแซงกิจการภายใน ที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่ฮะกลุ่มนี้ก็จะชนะมาโดยตลอดแต่คราวนี้ต้องพ่ายแพ้นะครับต้องหลบหนีออกจากพื้นที่เพราะสู้มายาวนานและไม่มีโอกาสจะเอาชนะได้ เพราะอาวุธต่างๆได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มของรัสเซียและตะวันออกกลางเริ่มรวมตัวกันนะครับมุ่งหน้าเล่นงานสหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้ในหลายพื้นที่ในตะวันออกกลาง จุดที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในนะครับและเข้าทำการยึดครองแหล่งน้ำมันตอนนี้กลับกลายเป็นการถูกโจมตีอย่างหนัก นะครับทำให้สหรัฐอเมริกากับกลุ่มนาโต้ต้องถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ตะวันออกกลางโดยส่วนใหญ่ ประเด็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือเรื่องของโควิด สิบเก้า วันนี้สหรัฐอเมริกายอมรับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเอกสารที่หลุดออกมานั้น ซี ดี ซี นะครับหรือศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาก็ออกมายอมรับว่าเป็นเอกสารจริง นะครับเอกสารนี้ที่หลุดออกมาคงสะท้อนให้เห็นว่า สงครามไวรัสที่เคยไม่เขาไม่เคยยอมรับตอนนี้ยอมรับแล้วนะครับว่ามันเป็นสงครามไวรัสที่ผ่านมาผมพูดเรื่องนี้มามากกว่าหนึ่งปี บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เขาเรียกว่าสงครามไวรัสการออกมายอมรับนะครับของสหรัฐอเมริกาว่าเป็นสงครามไวรัสนะครับแล้วก็เป็น ผลการวิจัยที่ออกมาแล้วพบว่านะครับสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนั้นมีความรุนแรงซึ่งเริ่มต้นแพร่ระบาดในอินเดียต่อมาตอนแรกก็ใช้ชื่อว่าสายพันธุ์อินเดียต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นสายพันธุ์เดลต้า การตัดสินใจเปิดประเทศ การตัดสินใจเลิกมาตรการต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ผิด นะครับและชัดเจนว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิดและเขาก็เร่งทำการแก้ไข สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแล้วและที่สำคัญก็คือว่าเราคงเห็นชัดเจนว่ามาตรการหรือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เรื่องสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสพูดได้เต็มปากแล้วนะครับที่ผ่านมาเป็นเชิงงานสังเคราะห์คราวนี้มีหลักฐานอ้างอิงยืนยันว่าเป็นสงครามไวรัสและก็เกมก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเพราะการฉีดวัคซีนเริ่มไม่ได้ผลนะครับต้องไปทำไมฮะไปหาวัคซีนตัวใหม่ นะครับเพื่อที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ใครฉีดไปแล้วป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ใครไม่ฉีดเลยมีโอกาสติดแล้วก็มีอาการหนักนะครับมากขึ้นถึงสิบเท่าแต่อย่างไรก็ตามมีคนเสียชีวิตและติดแล้วนะครับมากกว่า หกพันห้าร้อย รายในสหรัฐอเมริกา สงครามไวรัสยังไม่จบฮะเพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับฝั่งสหภาพยุโรปถอนกำลังทหารยกเลิก สงครามอาวุธมุ่งหน้าเข้าสู่สงครามไวรัสนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเร่งปฏิกิริยาเพื่อขาย วัคซีนตัวใหม่นั้นมีความเป็นไปได้สูงและตอนนี้เริ่มเร่งดำเนินการ นะครับบริษัทหนึ่งโดยเฉพาะไฟเซอร์มีการประเมินนะครับว่าเขาจะทำรายได้มากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ในการขายวัคซีนนะครับที่ผลิตโดยฝั่งสหรัฐอเมริกาและร่วมมือกับเยอรมนี นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน